จะไปดีกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิร์ตกูกุสุคนเนาะยินดีต้อนรับทุกคน้าสซูซองทองสีสาวเล่าสำหรับมื้อนี้เนอก็มาพบกับสาวสีเส้นเก่าเส้นเคยแล้วเนาะมาพบกันในมื้อนี้หนอสาวสีก็มีเรื่องราวาดีๆแล้วก็ข่าวข่าวดีๆมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องแล้วกับพีพีเอฟซีทุกๆท่านได้เบิ่งได้ชมกันอีกแล้วเนาะสำหรับมื้อนี้เนอสาวสีก็จิมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องอ่ะ เด็กน้อยลาวเนาะวัยเจ็ดเดือนที่ไปผ่าตัดในประเทศไทยในช่วงหลายเดือนก่อนฮันเนาะเพราะว่าช่วงหลายเดือนก่อนฮันเนาะสาวสีก็ได้เวาเกี่ยวกับเด็กลาวไปแล้วเนาะแต่ว่ามื้อน,นี้เนาะเพิ่นได้ผ่าตัดแล้วแล้วเนพะิ่นก็สิกลับบ้านแล้วเนาะสาวสีก็ชีมาอัปเดตสู่ฟังเนาะสำหรับที่ไปที่มานั่นก็คือเมื่อวันที่2าวสามกราคม2567ที่ผ่านมาเนาะ ได้มีการหัวมือระหว่างไทยลาวโดยการนำส่งเด็กน้อยลาววัยเจ็ดเดือนเข้าหับการผ่าตัดหัวใจเนอะอยู่ในโครงการหักหัวใจเด็กน้อยข้ามโขงนั่นเองเนอะ โดยมีการเดินทางตั้งแต่หนองคายหาโหงพยาบาลจุฬาลงกรณ์น,นั่นเองเนาะสำหรับระยะในการเดินทางนั้นก็นกนคือ500กิโลเมตรกันเลยและใช้เวลาในการเดินทางนี้ถึง6ชั่วโมงกันเลยเนาะทุกคนเนาะและในมื่อวันที่18เดือนเมษา2567เนาะก็คือเมื่อวานนี้เนาะสาวสี่ก็ได้รับข่าวจากทางประเทศไทยมาว่าทางตำรวจโครงการพระราดฎรดิ ได้ส่งเด็กน้อยลาวัยเจ็ดเดือนที่ทําการรักษาโดยการผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจัแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะและการนําส่งก็คือจะส่งจากรงพยาบาลจุฬาลงกร์ไปยังสนามบินสุวรรณภูมินั่นเองเนาะโดยได้รับการอำนวยความสะดวกโดยตํารวจโครงการพระราชดํารินั่นเนองเนาะทางขาไปและกับขากลับบวกทั้งหน่วยกู้ภัยและกับพ่อแม่ประชาชนเนาะผู้ที่ใช้รถใช้ถนนทุกๆคนอีกด้วยเนาะ นับจากตอนที่ไปพาตัดตอนนั้นก็คือเดือนหนึ่งนอะตอนนี้ก็เป็นเดือนสี่แล้วเนาะน้องกับอายุประมาณสิบเดือนกว่าๆนี่ลรตีเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวมือนี้สาวสี่ก็ชิพาทุกคนไปเบิ่งเกี่ยวกับบรรยากาศที่เพิ่นกําลังจะส่งสาวสี่จะมีอยู่สองคลิปเนาะคลิปหนึ่งก็คือคลิปที่เพิ่นกําลังจะส่งกับนั่นเองก็คือเป็นเมื่อวันที่สิบเจ็ดเนาะและก็สี่เป็นคลิปที่สองเนาะก็คือเป็นคลิปบรรยากาศในการเดินทางของตํารวจพลรสนดิฮันเองเนาะ ในการเดินทางจากหรงพยาบาลจุฬาลงกรไปหาสนามบินสุวรรณภูมินั่นเองเนาะกะซิมีกันอยู่สองคลิปเนาะแต่ก่อนอื่นหมดฮ่านสาวสิกระต้องขออนุญ,ญาตคลิปจากทางเจ้าของคลิปเพิ่อนก่อนเนาะเพื่อจะเอามานําเสนอและการรีแอคชั่นให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมกันเนาะซึ่งบรรยากาศจะเป็นแนวใดหั่นกะขอเชิญทุกคนที่ตามรับชมคลิปไปพร้อมๆกันเลย you <sweak> คือถ้าเป็นโรคหัวใจกำเนิดที่มีเส้นเลือดจอยู่ผิดที่เป็นแบบรุนแรงนะครับก็ตอนที่มาก็เขียวเหนื่อยง่ายแล้วก็มาแต่ประมาณกลางเดือนมกราคม67นะครับแล้วก็หลังผ่าตัดก็ผ่าตัดไปแล้วก็ค่อยๆฟื้นตัวแล้วก็มีภาวะแทรกซ้อนบ้างแต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะมากแล้วก็ตอนนี้ไม่เขียวเลยนะครับเอ่อเรื่องเป็นปกติน้ําหนักขึ้นมาจากเดิม2กิโลกว่าแล้วก็คิดว่าพราพ้อมที่เดินทางกลับพรุ่งนี้ครับแล้วก็เนื่องจากว่าเป็นระยะทางค่อนข้างไกลและเด็กเนี่ยตอนนี้คิดว่าปลอดภัยที่ขึ้นเครื่องบินก็จะเดินทางกลับยาากศนพุ่งี้ าตอนนี้เราเทวดเปลี่ยนั่นก็เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยต้องซึ่ีใจราย ต้องเออเนี่ยตอนนี้โงการอ่อเด็ดอ่ารอี่สเวลานี้นะโคกาสว้นี่ร้นห้า กัน,นับว่าเป็นหูภาพและการคิปวิดีโอที่ดีกันเลยเนาะเบิ่งไปยิ้มไปกันเลยเนาะก็ถือว่าเป็นความสําเร็จของแพทย์หมอของทางประเทศไทยเพิ่นเนาะ ที่ว่าได้ช่วยเหลือเด็กลาวคนนี้และโครงการหักหัวใจเด็กน้อยข้ามคงนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีเนาะและก็มีประโยชน์สําหรับเด็กน้อยที่ว่าเป็นโรคหัวใจกันเลยเนาะและสุดท้ายนี้เนาะสาวสฉีก็ต้องขอขอบใจมายัางทีมแพทย์หมอที่ว่าช่วยรักษาดเด็กลาวคนนี้ได้สําเร็จเนาะและก็ขอขอบใจทางตํารวจพระราชดำริเนาะที่ว่าอำนวยความสะดวกทางขาไปขากลับให้เนาะและก็ขาดบ่ดได้นั่นก็คือทางทีมหน่วยกู้ภัยเพื่อนเนาะ และกาพ่อแม่ประชาชนทุกๆคนนที่ว่าช่วยอำนวยความสะดวกให้รถพยาบาลเนาะทางขาไปและกขากลับไปได้อย่างว่องไวกันเลยทีเดียวเนาะสาวสีเองเนาะกันในนามที่เป็นคนลาวเนาะก็ขอขากข,ขอบใจมายังทุกๆภักส่วนกันเลยเนาะและกาขอขอบใจทางคนไทยเนาะที่ว่าให้การช่วยเหลือในครั้งนี้ด้วยเนาะ และต่อจากนี้เนาะสาวสีก็ต้องขออวยพรให้น้องสุขภาพแข็งแรงใหญ่สูงเป็นคนคำหูคำหูของทุกๆคนเนาะบอกว่าจะเป็นคนลาวหรือว่าคนไทยเนาะขอให้น้องเติบโตมาเป็นคนดีของทุกๆคนแลกะกันในสังคมอีกด้วยเนาะทุกคนเนาะเอาละเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้สาวสีก็ต้องขอตัวจบคลิปเยียงทอน,นี้เนาะใครมกคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวสีเนเดอร์ แลวก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ้งๆเพื่อแจ้งเตือนเพื่อจะบพดคลิปใหม่ๆจากซองของพวกเขานั่นเองเนาะสำหรับภายในคลิปมีข้อมูลแต่นในพิพาประการใดสาวสี่กระกาบขอโทษขออภัยทุกท่านหลายๆเนาะทุกคนสามารถตำหนิตีสมสาวสีได้เนาะเพื่อสาวสีจะได้เก็บออกมาปรับปรุงและก็พัฒนาตัวเองในคลิปต่อๆไปเพื่อจะให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆเนาะเอาล้เนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้สาวสี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้เนาะไว้พบกันในคลิปต่อไปเนาะไปก่อนเด้อบายบาย